แรงโน้มถ่วง gravitational force เป็นค่าแรงดึงดูดระหว่างวัตถุและดาวเคราะห์ หากวัตถุอยู่บนพื้นโลก แรงนี้จะมีขนาดเท่ากับแรงดึงดูดระหว่างวัตถุกับโลก หรือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุ หรือเรียกอีกนัยหนึ่งก็คือ น้ำหนักของวัตถุนั่นเองค่ะ
แรงปฏิกิริยาตั้งฉาก เป็นแรงที่เกิดขึ้นจากการที่วัตถุสัมผัสกับพื้นผิวต่างๆ เป็นแรงที่พื้นผิวกระทำต่อวัตถุ มีขนาดไม่แน่นอน แล้วแต่สภาวะของวัตถุในกรณีนั้นๆ แต่มีทิศทางที่แน่นอน คือ มีทิศพุ่งออกจากผิวสัมผัส เข้าหาวัตถุในแนวตั้งฉาก แรงนี้ในบางครั้งจะเรียกว่า แรงที่พื้นต้านการกดของวัตถุ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับแรงที่วัตถุตกพื้น แต่มีทิศตรงกันข้าม ซึ่งเป็นแรงคู่กิริยาและแรงปฏิกิริยา ตามกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน
แรงเสียดทาน frictional force เป็นแรงที่เกิดจากการที่วัตถุเสียดสีกับผิวสัมผัส แรงนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีแรงมากระทำต่อวัตถุในแนวขนานกับผิวสัมผัส แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามของทิศของแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุ หรือมีทิศตรงข้ามกับแนวโน้มของการเคลื่อนที่วัตถุค่ะ แรงเสียดทานมีอยู่2ชนิดนะคะ คือ 1. แรงเสียดทานสถิต หมายถึงแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่ แรงเสียดทานชนิดนี้นะคะ จะมีค่ามากหรือน้อยตามค่าของแรงภายนอกที่กระทำต่อวัตถุค่ะ โดยมีค่าได้ตั้งแต่ 0 ถึงค่าสูงสุดค่ะ ที่พอดีต่อวัตถุนั้นเริ่มเคลื่อนที่ค่ะ เช่น
วัตถุก้อนหนึ่งถูกกระทำด้วยแรง F เท่ากับ 1 นิวตัน และวัตถุที่ยังไม่เคลื่อนที่แรงเสียดทานจะมีค่า 1 นิวตัน ถ้าเพิ่มแรง F เท่ากับ 3 นิวตัน แล้ววัตถุก็ยังไม่เคลื่อนที่แรงเสียดทาน ก็จะมีค่าเพิ่มเป็น 3 นิวตัน ถ้าเพิ่มแรง F เท่ากับ 5 นิวตัน วัตถุนั้นพอดีเริ่มเคลื่อนที่ แรงเสียดทานก็จะมีค่าเป็น 5 นิวตัน ซึ่งเป็นค่าสูงสุดของแรงเสียดทานสถิตครับ
2นะคะ แรงเสียดทานจลน์ค่ะ หมายถึงแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ค่ะ แรงดึงเชือกนะคะ เป็นแรงที่เกิดระหว่างวัตถุกับเชือกค่ะ จากการออกแรงผ่านเส้นเชือก แรงนี้จะมีทิศทางพุ่งออกจากมวลที่พิจารณาตามแนวของเส้นเชือกค่ะ
แรงผลักระหว่างมวล เป็นแรงระหว่างวัตถุอีกชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อวางวัตถุติดกันแล้วเคลื่อนที่ติดกันไป แรงนั้นจะมีทิศทางพุ่งเข้าหามวลที่พิจารณาครับ